เฮ้ยบอกทันหน่วยใหญ่ไป
รดน้ำมันหน่อยเนี่ย
รถข้างล่างเขาไม่ให้รถใบนะโอ้ยใหญ่อยู่ นี่ไงมันดกมากมันก็จะเหลือแค่นี้แหละ ได้กินอยู่ เอา ไปไหนกัน
พอแล้วปั้นทางนั้นพอแล้ว
<laughs> เด็กๆไปไหนกัน เด็กไปไหนกันจ้า
หย่อนน้ำบ่ปั้นจักรยาน
ไปนะไปนะ กลับมาค่ะ พี่พลอยไม่ใส่กางเกงขายาวเหรอ อุ้ยพูดอะพูดไหนแม่นบ่ พูดอะบุ้ย
สอนตะปั้นให้ตะปั้นชี้เป็น
เอ้ยเอายกขาหน่อยยกขาหน่อย เอ้ย เก่งมากลูก
ตันมือเกิดเลยหยุด
พี่พลอยทำไมไม่ใส่กางเกงเหมือนกันเดี๋ยวโอ้พี่พลอยปั่นจักรยาน
ติดมากิ่ง
จ๋าใจหนูเก่งจริงๆเลยลูก อ๋อ มีถอยด้วย
มาไปดิ
โอ้โห พี่พลอยจ๋า
ไปเด็กเมื่อกี้
แล้วพลอยเบรกเมื่อกี้นี่เหรอลูกเอาเบรกยังไงเบรกยังไง อ๋อกำเบรกโอ้โห กำเบรกด้วยเหรอลูก
พี่แจ๋ของเล่นด้วยอ่ะ
เหรอคะ
แม่แต่พี่เคยได้ของน้องอ่ะ
หรอ
ยังมาดึงเอาโยนไปนู้นหน่อย
เหรอคะ
ไม่ไปอยู่
โอ้ยเนาะ
เอา ไอ้โยนไปอย่าเลยแต่
พี่พลอยก็เก่งดูสิพี่พลอยอ่ะอู้นึกว่าปิดประตูไง เดี๋ยวกลับคืนมานะลูกเลี้ยวกลับคืนมานะไม่มีใครอยู่ด้วยนะ
ใครอ่ะ อันนี้รถใครอ่ะ อันนี้รถใครอ่ะ พี่ออ
แล้วพี่ออน เร็ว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 กลับคืนมาค่ะ
บอกมาที่
พี่ออนออกกำลังกายอีกแล้วนะ
ออกกำลังกาย
ออกกำลังกายอีกแล้ว
ขี่แบบไหนได้ขี่แบบไหน
ขี่แบบไหนอ่ะ โอ้โห ดูสิปั้น <laughs> เออ โอ้ยกนิ้วเลยพ่อ <laughs> ไอ้ไว้ยายดูใหม่สิ โอ้โห
อยากให้ได้มาแบบนี้
จ้าจ้าเดี๋ยวมาแป๊บนึงเหรอ พูดนะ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 โอ้โห พี่นาง